นี่คือบ้านขนมไทย ญาจินดมหนึ่งเดียวในถนนร้อยปียมจินดานะคะที่ระยอง มีขนมไทยให้เลือกเยอะมาก
เทียนสลัดงาค่ะตะโก้เผือกขนมต้มขนมกล้วยขนมฟักทองค่ะ
ค่ะ หนูอ่ะบอกตรงๆเลยว่าข้าวเหนียวมะม่วงคือ number one ในหัวใจ
ตัวนี้เขาคืออินทนิลค่ะ
อืมนุ่มลื่น smooth like silk
ขนมไทยบางครั้งมันอาจจะทำยากพี่แค่รู้สึกมันยากขนาดนั้นเลยเหรอพอมาทำจริงๆเฮ้ยมันยาก
ก็ยากจริงๆไปเราไปรู้จักที่นี่กันค่ะ บอกก่อนนะว่าน่ารักมาก เอาจริงเราว่าเราเป็นคนชอบพูดคำผวนมากแล้วนะคะแล้วเราก็มาเจอคนที่ชอบพูดคำผวนเหมือนเราอีกค่ะคือตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน ญาจินดมอยู่ที่ถนนยมจินดาที่จังหวัดระยองค่ะมันเป็นขนมไทยที่แบบน่ารักมากเราก็เลยแบบขอแวะหน่อยตอนนี้ขึ้นมาอยู่ด้านบนนะคะเข้ามาในร้านน่ารักมากแบบนี้เห็นไหมนี่นี่คือขนมหวานที่เราบอกนี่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 แล้วก็นี่นี่แกงเจ้าของร้านอ้าวนี่ นี่เจ้าของร้านนะคะสวัสดีค่ะ นี่พี่
พี่กูค่ะ
พี่กุ๊กนะคะและนี่
พี่เก๋ค่ะ
พี่เก๋ค่ะและนี่พี่
น้องส้มจีนค่ะ
อ่ะน้องส้มจีน
อ้าว
เป็นน้องค่ะ
ยาจินดมอยู่ในถนนยมจินดาเป็นคนที่ชอบพูดคำผวนหรือเปล่าคะเนี่ย
ยาจินโด ยก จริงๆคนนั้นเป็นคนตั้งเลยค่ะเพราะว่าคนนี้คนนี้คนนี้เป็นคนตั้ง
คนไหนคะ
ที่บ้านปกติผวนคำอยู่แล้วก็เลยแบบยมจินดาแล้วทำยังไงถึงจะแบบให้คนจำเราได้ก็เลยญาจินดมที่ยมจินดาแล้วคนก็จะแบบเดินผ่านแล้วก็เอ๊ะว่าแบบญาจินดมคืออะไรแล้วแบบพอเขาผวนกลับเขาก็จะอ๋อทำหน้าแบบอ๋อ
อ๋อมันคือยำจินดาอ่า
ได้เลย
มีเมนูอะไรแนะนำบ้างคือเมื่อกี้เท่าที่หนูเห็นคือแบบหลากหลายน่ากินแบบเยอะแยะมากมาย
ขนมไทยนะคะที่ร้านเราทำเองนะก็จะมีเทียนสลัดงาค่ะตะโก้เผือกขนมต้มขนมกล้วยขนมฟักทองสาคูแท้สาคูต้นอยากชิมอันไหนคะ
ครับ ค่ะ หนูอยากกินทุกอย่างเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งหนูไม่รู้ว่าเรียกว่าขนมไทยได้ไหมแต่มันคือข้าวเหนียวมะม่วงอะที่หนูอยากกิน หนูอยากกินมากค่ะ
จัดให้เลยค่ะจัดให้เลยค่ะ
สั่งสักร้อยอย่างนะคะเพราะว่าตอนนี้แบบ มันร้อนอะเนาะ
ให้น้องเบามันขึ้นอ่ะ
เออเบาอะไร
เบาหวาน
เออเบาหวานขอไปค่ะน่ากินนะคะของกินเยอะแยะมากมาย ถ้าใครเป็นคนชอบกินขนมหวานอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้ามีโอกาสได้มาเที่ยวระยองเราจะบอกว่านี่ย่านนี้คือเป็นย่านดมจินยา
ยมจินดา
ก็คือชื่อถนนคือยมจินดาและเราก็ผวนมาเป็นญาจินดมแต่ดิฉันผวนอีกเป็นดมจินยาซึ่งมันไม่ใช่นะแต่ตอนนี้อยากจะดมยาดมปวดหัวแล้วปวดหัวแล้วขออนุญาตให้พี่กุ๊กเจ้าของร้านมานั่งนั่งดูเรากินนะคะ เร็วไหม
กินด้วยได้ไหม
กินด้วยกินด้วยค่ะหนูอ่ะบอกตรงๆเลยว่าข้าวเหนียวมะม่วงคือ number one ในหัวใจ
กะทิทำเองด้วยใช่ไหมครับ
กะทิทำเองค่ะทุกอย่างในร้านเราทำเองหมดเลยค่ะแล้วเราก็กินเองค่ะแล้วเราก็อ้วนเองค่ะ
อืม ข้าวเหนียวดีมากกะทิดีมาก
ขอบคุณค่ะ
ดีมากๆเลยค่ะข้าวเหนียวนี่คือทำเองด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะมูลเองค่ะเราใช้น้ำกะทิใช่ไหมคะพอเวลาเรานึ่งข้าวเหนียวเสร็จสุกเราก็ตั้งน้ำกะทิไว้ใช่ไหมคะหลังจากที่มันสุกร้อนๆเนี่ยเราเราเราก็เอาข้าวเหนียวลงไปทีเนี้ยความกะทิที่มันร้อนมันก็จะดูดซึมเข้าเม็ดทำให้เม็ดเนี่ยขาวใสค่ะใช่
โอ้
พูดเหมือนทำเลยนะ
อ้าว
<laughs> ทำทำ
อ้าวหนูงงแล้วนะ
ทีมเก่งพี่สาวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราทำกันสองคน
อ๋อคือมีพี่สาวอีกคนหนึ่งที่อยู่ในครัวด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> ทำด้วยกันค่ะเราแบ่งหน้าที่กันค่ะใช
อืม อืม่ แล้วอย่างอันเนี้ยคือแบบเป็น
ตัวนี้เป็นสาคู จริงๆสาคูตัวนี้มันเป็นของดีทางภาคใต้นะเพราะว่าสาคูในยุคปัจจุบันเนี่ยทำจากแป้งมันสำปะหลังแต่ตัวนี้เป็นสาคูจากต้นสาคูเลยค่ะซึ่งตัวนี้มันจะมีข้อดีคือมันจะมีทั้งสีและเขาจะมีรสชาติที่ดีกว่าสาคูอุตสาหกรรมอะค่ะ
ค่ะ มันหอมกว่าสาคูแบบปกติที่เรากินจริงๆอ่ะเออ
ใช่
แล้วเหมือนแบบคือเม็ดเขา
มีความหนึบมีความเหนียวกว่าค่ะ
ใช่มัน มันจะหนึบกว่าจริงๆ
อยากให้ลูกค้ามาชิมเพราะว่าเราอยากทำแบบเนี้ยขนมไทยบางครั้งมันอาจจะทำยากพี่แค่รู้สึกมันยากขนาดนั้นเลยเหรอพอมาทำจริงๆเฮ้ยมันยาก
ก็ยากจริงๆยากจริงๆอันนี้คืออะไรคะบัวลอยเหรอ
ตัวนี้จริงๆเขาคืออินทนิลค่ะเขาทำจากต้นอินทนิลค่ะ
อินทนิลมันสีม่วงไม่ใช่เหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะต้นไม้ของเขาเป็นสีม่วงยุคสมัยก่อนเขาจะใช้สีม่วงในการทำขนมต่างๆณปัจจุบันคือใบเตยหาง่ายกว่าเขาก็เลย adapt มาใช้ใบเตยแล้วทีนี้ใบเตยเขาก็จะมีความหอมกลิ่นเขาก็จะดีกว่าค่ะ
แล้ววิธีการกินก็คือจะเหมือนเหมือนบัวลอยเลยป่ะคะ
เขาก็เหมือนกับเป็นแบบบัวลอยกับเป็นบัวลอยกับอะไรผสมกันนะ
รายการใครร้านใครใครทำอาหารใครทำขนมหวานได้
ใครใครทำใครทำฮะ
ใคร
เปียกปูน
อ๋อ บัวลอยกับเปียกปูน
แต่ตัวนี้เขาก็จะมีความนุ่มลื่นค่ะแล้วก็มีความรสชาติหอมละมุน
อืม ไม่เคยกินมาก่อนหอมควันเทียนมากนุ่มลื่น smooth like silk
<laughs>
เฮ้ยมันนุ่มแล้วมันเย็นอยู่ในนั้นนะคะ
ใช่ค่ะใช้ความเย็นในการเข้าตู้เย็น
เพราะว่าถ้าสมมติว่าใช้น้ำแข็งอะแล้วมาสู้กับอากาศแบบเนี้ยแป๊บเดียวเลย
ใช่ มันจะทำให้ขนมหวานจืดลงค่ะใช
มันจะละลาย ใช่ขนมหวานจะไม่อร่อยแล้วมันจะแบบมันจะยมแต่ว่ามาที่นี่จะไม่ยมนะขนมไม่ยมด้วยคือขนมอร่อย
่ แต่มีคนนิยมนะ
อ่านิยมยมเดียวที่ยอมก็คือนิยม
<laughs> อ่า
ทำไมพี่เก๋พี่กุ๊กถึงแบบเลือกที่จะเปิดร้านขนมหวานเหมือนแบบเป็นคาเฟ่เลยอะ
เริ่มต้นเลยนะคะเหมือนกับว่าพี่ชอบขับรถผ่านถนนเส้นนี้รู้สึกเราชอบมากพอเราชอบเรารู้สึกว่าเราอยากจะทำร้านอะไรบางอย่างที่แบบให้เป็นคาเฟ่แต่ว่าเราแค่คิด
ค่ะ
product ว่าเราจะทำยังไงให้มันเข้ากับบ้านหลังนี้เพราะบ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้ซึ่งเขาบอกว่าแถวนี้เป็นย่านเมืองเก่า
ค่ะ
พี่เลยรู้สึกว่าเราอยากทำขนมอะไรที่มันแบบในยุคสมัยก่อนนะเนื่องจากเราเป็นคนชอบขนมอยู่แล้วชอบขนมหลากหลายแต่พอมาอยู่ร้านตรงนี้อยากให้มันเข้ากับบรรยากาศแถวนี้ก็เลยลองทำเป็นเมนูขนมไทยขึ้นมา
ด้วยสไตล์ของร้านด้วยขนมที่เสิร์ฟรสชาติอ่ะหนูรู้สึกว่าคนที่มาเขาจะเหมือนถูก พาย้อนยุคไปถึงตรงนั้น
ตั้งใจให้เข้าถึงพอเวลาขึ้นบ้านมาทุกคนจะรู้สึกว่าบ้านน่ารักเราเพียงแค่ว่าเราอยากทำให้คนที่เขาเข้ามาในร้านเนี่ยอินไปกับความเป็นบ้านเก่าบ้านไม้โบราณ
ค่ะ ญาจินดมนี่คือเปิดมากี่ปีแล้วคะ
ญาจินดมเพิ่งเปิดนะคะเพิ่งเปิดได้ไม่กี่เดือนเอง
โอ้ยคือน้องคือสดๆใหม่ๆเลยของที่นี่
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาโชว์ความเป็นไทย ให้กับที่นี่
<laughs> ทำอะไรเป็นบ้าง
ไปไป ไปแล้วเราใส่กางเกงช้างไทยไป มุ้ยเขาชมคุณพี่ด้วยนะอร่อยจัง
อร่อย
เพื่ออะไรล่ะ
นะ
แล้วจุดเริ่มต้นของการชอบขนมหวานของพี่กุ๊กคือมาจากไหน
จุดเริ่มต้นก็คือเป็นนักชิมชิมทุกอย่างขนมทุกขนมชอบหมดเลยแต่เราอยากได้ขนมที่มันเหมือนกับสมัยที่ย่ายายเราทำเมนูต่างๆที่แม่พี่มาสอนนะคะแต่ว่าเราจะมีการแบบว่าถกเถียงกันนิดนึงเนื่องจากว่าสมัยก่อนคุณแม่เขาก็จะใช้วิธีการกะในการทำแต่ส่วนพอมีพี่กับพี่สาวมาช่วยกันทำเนี่ยเราจะใช้วิธีการชั่งตวงมันจะได้ง่ายต่อการทำขนมไทยมากขึ้นเขาก็บอกแหละว่าถ้าเกิดทำขนมไทยก็ต้องใส่ใจนะทำให้มันเหมือนสมัยก่อนใส่วัตถุดิบลงไปเยอะๆแต่ถ้าเกิดเราใส่อะไรให้มันเต็มที่แล้วเดี๋ยวลูกค้ากินแล้วประทับใจเนี่ยเดี๋ยวเขาจะกลับมาแม่บอกแบบนั้นนะคะ
ค่ะ คือตั้งแต่แบบจอดรถแล้วเดินมาคือด้วยสไตล์ของบ้านเนอะคือพี่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของบ้านนี้มากๆคือถ้าหนูเป็นเจ้าของบ้านหนู happy มากเลยนะคะกับบ้านนี้ในยุคนี้เหมือนกันนะเออที่แบบมีญาจินดามาให้มันมีชีวิตชีวา
ญาจินดมค่ะ
แล้วเราพูดอะไรอ่ะ
ยา
ก็คือเราชอบฟังเพลงของพี่ยาลินดาไง
ใช่ไหมเรื่องเลย
คือจริงๆหนูรู้สึกว่าเนี่ยพอมาเจอร้านเนี้ยมันดีใจมันชื่นใจอ่ะเพราะพี่ตั้งใจทำมากแล้วพี่ละเมียดประณีต
ค่ะ
แต่ราคามันจับต้องได้เอาจริงๆอ่ะหนูมองอย่างเงี้ยยังไม่ได้ทันเข้าไปในครัวหนูว่าเหนื่อยนะ
<laughs> ถ้าเรามองว่ามันสนุกมันเป็นหน้าที่ที่เราทำแล้วเรารู้สึกเพลิดเพลินพี่ว่ามันมันทำออกมาได้ทุกคนมันอยู่ที่ใจเราว่าเราแบบอยากลองทำอะไรใหม่ๆไหมบางวันเมนูขนมก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
พี่กุ๊กกับพี่เก๋แบ่งหน้าที่กันยังไง
แบ่งหน้าที่กันสองอย่างค่ะก็คือสมมติเราต้อนรับดูแลเรื่องการซื้อพวกวัตถุดิบต่างๆแล้วก็จะมีขนมก็แบ่งกันหน้าที่พี่เก๋เขาก็จะทำหนึ่งสองสามสี่ห้าแต่เรื่องล้างเป็นพี่คือแยกกันแล้วนะแต่ว่าถ้าเกิดพี่ไม่ทำคือไม่ได้เพราะเขาจะทิ้งไว้ให้เราล้างตลอด
คือพี่เก๋จะเป็นคนที่อยู่ในครัวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็คือทำวันต่อวันเลย
ทำทุกวันเลยแทบจะทุกวันเลยค่ะก็เฉพาะวันหยุด
อย่างนี้ก็แสดงว่าถ้าหนูบุกเข้าไปในครัวก็จะได้เห็นกรรมวิธีในการทำแต่ละเมนูเหมือนกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อุ้ยจริงเหรอหนูอาจขออนุญาตได้ไหมคะขอบุกครัวค่ะ
<laughs> ได้เลย
ในครัวจ้าบุกครัวก็จะมาเจอพี่เก๋นะคะพี่เก๋คือเป็นพี่สาวของพี่กุ๊กพี่เก๋เนี่ยเป็นคนพูดน้อยแต่ว่าทำขนมอร่อยมากใช่ไหมคะ
ชอบทำขนมค่ะ กัน
ตอนนี้พี่เก๋กำลังทำอะไรอยู่คะ
กำลังจะทำตะโก้เผือกค่ะ จะมีตะโก้เผือกแล้วก็อินทนิลนะคะ
อ่า อ๋อแต่อีนันนี้ที่หนูกินไปเมื่อกี้
เดี๋ยวพี่ไอต้องทำอะไรนะ
เนี่ยพี่เป็นกำลังใจอยู่
นี่ไง ให้น้องอายทำเลย
ไม่พี่เก๋หนูเป็นกำลังใจพี่เก๋อยู่พี่เก๋พี่เก๋หันมาดูสิคะ
โอ้ย
แล้วพี่กุ๊กเคยทำไหมคะ
ทำค่ะ
โกหก
ตาใสเลยตาใสเลย
โกหกพี่กุ๊กโกหก
ตัวนี้นะคะเป็นใบเตยนะคะ เอาใบเตยใส่ในเครื่องปั่นให้หมดเลย
อุ้ยตอนแรกหนูก็คิดว่าจะใช้วิธีตำ
สมัยก่อนตำค่ะ แต่สมัยเราสะดวกแล้วก็ปั่นเอาง่ายกว่าค่ะ
เรา เราสะดวกแบบนี้เนาะ
ใช่ใช่เราสะดวกแบบนี้
โหกลิ่นเขียวอึกเหมือนตอนเล่นไข่ของสมัยก่อนเลยอะค่ะ หอมมาก
ใช่ใบเตยจะหอม
หอมเขียวแบบ
อ้าว ยี่เขียวคือหอมถูกไหม
ใช่หอมเขียวอึกไง
กรองนะคะ กดกดเป็นเบอร์
หอมจริง
อุ้ยอันนี้คุ้นๆนะคะกระทะนี้
ศูนย์ กระทะทองค่ะ
แต่เหลืองนะคะ
<laughs>
หอมมาก
ใส่แป้งได้เลยค่ะตวงไว้ให้แล้วแป้งมันค่ะแป้งมันค่ะ
อันนี้คือแป้งข้าวเจ้าใช่ไหมคะ เฮ้ยไม่ทำอะไรถูกไหม
ไม่ถูกไม่เคยพูดอะไรถูกเลย
สรุปคือแป้งมัน
ใช่ค่ะใส่แป้งมันค่ะ
แป้งมันนะคะ แล้วอย่างนี้น้องส้มทำเป็นไหมคะ
น้องส้มนั่นแหละเป็นคนชอบทานเมนูนี้
แล้วทำเป็นไหมคะ
ทำเป็นค่ะ
อย่าบอกว่าส้มเป็นคนสอนนะคะ
แม่เป็นคนหาสูตร แต่เขาอ่ะเป็นคนทำทำกินคนเดียวตอนนั้นแม่ไปต่างจังหวัด แล้วเขาก็อยู่คนเดียวแล้วเขาก็ทำเมนูนี้กินเอง
น้องส้ม
เขาชอบทาน
โหน้องส้มสุดยอดมากเลยอ่ะ
คนจนกว่าจะเป็นแป้ง
นานเท่าไหร่คะเก็บ
ประมาณ ยี่สิบ นาทีได้
ประมาณยี่สิบนาทีได้
นาทีเลยนะ
<laughs>
ฉันจะทำอยู่ยี่สิบนาทีเรคคอร์ดไปนะ
เหนื่อยไหมคะน้องชายเหนื่อยไหมคะ
สุดเลยนี่คือยังไงคะ
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ
เมื่อยไหมคะ
ไม่เมื่อยค่ะ เราไม่เหนื่อยเราไม่เมื่อย
อยู่ที่นี่ไหมคะ
อยากอยู่นะ
กลางคืนเย็นนะคะที่เนี่ย
แต่กลางวันนะคะ
กลางวันก็เย็น เย็นจริงๆ
เย็น เย็นด้วยมือตัวเอง
พอเริ่มเนืดก็คือเสร็จแล้ว เราก็พักไว้ รอบีบใส่น้ำเชื่อม
อ๋ออันนี้คือจะเป็นอินทนิลใช่ไหมคะ
อินทนิลค่ะ เป็นเมนูขายดีของที่ร้านค่ะ
ว้า
ใช่ เป็นเมนูแนะนำ
หนูก็ทำมาตั้งนานหนูคิดว่าหนูทำตะโก้
ฮะหนู
อันนี้อินทนิลค่ะ <laughs> ก็มีให้ทำสองอย่าง
ก็คุณพี่บอกว่าคุณพี่ทำอินทนิลกับตะโก้ เราก็เลยมองอยู่ว่าเอ๊ะมันจะเป็นตะโก้ตอนไหนวะ
<laughs>
ทำอะไรอ่ะแล้วแกแล้วแกดูหน้าพี่เก๋ มีปืนจริงไหมคะ เอาปืนจริงมาให้หนูหน่อย เออ เอาจริงนะ
เล่นมันทุ่มทุนไปปะวะ อย่าไปตลกอ่ะ
พัดให้ให้ให้ดับแล้วก็ปิดฝา
ปิดไฟปิดฝา
โอ้ ปิดไฟเลยค่ะแคทเธอรีน
อุ้ยมัน
นี่
มันเหมือนนี้เหมือนกันเนาะมันมันเหมือนพิธีพิธีอะไรสักอย่างกันเนาะ
นั่น อบควันเทียน
ครูขา
ครูขา
ลูกจะคลอดแล้วค่ะครูตัดสายสะดือลูกหนูหน่อยครูขา
ลูกขา
หมอคะ
ครูรออะไรอยู่
หมอตัดสายสะดือลูกหน่อยค่ะหมอโอ้ยลูกแม่ โอ้ยช่วยด้วยค่ะหมอ
อันนี้หน้าที่พี่นะเนี่ยทุกวันเนี่ย
ต้องให้ครบนะ
อ๋อหมายถึงที่ร้องร้องร้องอย่างเงี้ยเหรอ อินทนิลสามัคคีปะ
ใช่ มันเป็นความช่วยเหลือกันค่ะ
แต่ตอนนี้หนูไม่เห็นได้ช่วยอะไรเลยค่ะ
ช่วยค่ะช่วยบีบมาค่ะบีบมาค่ะ
คือพี่ทั้งบีบทั้งตัดเอง
ใช่ โอเคอะ
เสร็จแล้วค่ะ ตัวนี้ถ้าลูกค้าจะทานก็แช่ในน้ำเชื่อมที่เราทำไว้นี่คือประมาณหนึ่งชั่วโมง
แล้วก็ใส่น้ำกะทิ
แล้วลูกค้าจะทานก็ใส่กะทิ
อ๋อ
เสิร์ฟได้เลยค่ะ
เสร็จไปแล้วนี่อันนี้คือที่หนูทำ ก็ดูน่ารักดีนะคะพี่ส้มจีนได้อยู่ใช่ไหม
ได้ค่ะ
นี่นี่คือส้มจีนที่เราพูดถึงตลอดนะคะนี่ดูสิ เป็นลูกของพี่เก๋นะคะน้องส้มจีนอายุสิบเจ็ดแล้วเฮ้ยอยากรู้อันหนึ่ง หนูอ่ะชอบกินขนมหวานจนหนูแบบทำเองเลยใช่ปะ
ชอบกินเบเกอรี่มากกว่า ส่วนขนมไทยก็จะมีที่ยายทำต้องกินที่ยายทำด้วย ชอบกินแบบข้าวต้มมัดของยายอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะแล้วหนูก็คือทำเองด้วย
ใช่เพราะว่าอยากกินมาก เห็นแล้วอยากกินแล้วก็แบบโอเคแม่ใบเตย ซื้อใบเตยให้หน่อยทำเดี๋ยวทำเองเลยอะไรเงี้ย อยากฝากว่าแบบว่าขนมไทยอะค่ะ มันสามารถกินได้ทุกช่วงอายุอะไรเงี้ยอย่างหนูกินได้แปลว่าทุกคนก็ต้องกินได้ พาพ่อพาแม่มาอะไรเงี้ยค่ะ ก็แบบมาย้อนวันวานเป็นความคิดถึงความรู้สึกเก่าๆหรือแบบอะไรเงี้ยก็ได้ค่ะ
แล้วก็แอบบอกว่าน้องเนี่ยเป็นเจ้าแม่ไอเดียแล้วก็เป็นเจ้าแม่โปรเจกต์ซึ่งเราเองอ่ะได้นั่งฟังน้องพูดในสิ่งที่น้องแบบนำเสนอมารู้สึกว่าเฮ้ยน้องเป็นคนที่ที่รอคอยการเติบโตของน้องเลยอะแล้วรอคอยว่าพี่จะได้กลับมาที่นี่อีกครั้งในวันที่แบบหนูผุดบางโปรเจกต์เกิดขึ้นมาเอออันนี้แบบหินเอาไว้ถ้าอยากรู้ว่าความยมความยาความอะไรทุกอย่างเนี้ยมันคืออะไรก็มาที่นี่ได้ญาจินดมที่ยมจินดา
ใช่ ยมจินดา พูดถูกแล้ว
เย้พูดถูกแล้ว
กอมอนอ